ไม่ได้ครับ เวียงเวียงเวียงเอ้า รวบ โอ้เวียงไว้ครับเวียงไว้นะครับ ฝั่งนู้นก็เวียงฮะ มาแล้วมาแล้ว ลุ้นไหม ลุ้นไหม มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีดิ้นนะ
เงียบไปเลย
<laughs> โอ้ยังไงยังไง โอ้ย โอ้ยปลาดุกปลาดุก ปลาดุกทะเลโอ้โห โอ้ โอ้ยปลาดุกทะเลครับปลาดุกทะเล นี่นี่ โอ้หมันจริงเลย ปลาดุกทะเลตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ โอ้หลายนี่ โอ้ <laughs> เวียงแหเวียงแห
แหเนี่ยนะครับ โอ้ยเข้าไปขนาดนี้เนี่ย
สุดยอดเลย
น้ำน็อกเลยน้ำทะเลน็อกเลย
เนี่ย
งั้นไม่ขึ้นมาดอกปลาเนี่ย น้ำไม่น็อกมันไม่ขึ้นมาหรอก
ปลาดุกทะเลครับตัวใหญ่ๆเลย
ว่าแล้วผมเมื่อวานได้เทียบเลยทะเลอ่ะ
ปลาดุกทะเล โอ้ ยังใหญ่ยังใหญ่ เนี่ย
ปากหน้า
มีปลาดุกทะเล
ปกติไม่ขึ้นมาง่ายหรอกน้ำน็อก
มีปลานิล
น้ำทะเลน็อกเนี่ย
โอ้มีปลา กดด้วย
กดทะเลกดก็กดทะเลแหละ
ปลากดทะเล โอ้
หกตัวแล้ว
สุดยอดเลย
ค่าแรงแล้วมัน
<laughs>
ได้กี่ตัวแล้วครับนะ6 ตัว วางไปกี่โมงครับเนี่ย
มา แต่9 โมงนี่แหละมาส่งเมียมาลงนาแล้วก็เลยแหอยู่ป้อมยามก็ลงเอามาดู
ยอดเลย
ปกติทอดปลาสวายอยู่ข้างหน้านู่นที่นี่ก็เบาน้ำไงน้ำเหลือท่อเดียว
อ๋อเนี่ยเนี่ยอยู่
น้ำเต็ม
ประตูระบายน้ำนี่ครับ นู่นฝั่งนู้นทอดแล้วซวบ ทอดใกล้ๆประตูระบายน้ำนี่นะ ตอนนี้ปลาสวนน้ำขึ้นมาแล้ว ปลาดุกทะเลมันสวนน้ำขึ้นมา ดูครับทะเล ประตูระบายน้ำทะเล สวนน้ำขึ้นมานี่น้าก็ได้6-7 ตัวแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ซวบ อ้าวเกี่ยว <laughs> เกี่ยวเกี่ยว <laughs> เออเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ตอนเช้าเราทำงาน
<laughs> แหลอยแล้ว <laughs> แหเปิดแล้วจะได้หรือเปล่าครับ ลุ้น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  ฝั่งนู้นก็ได้นะ นี่ลงไปแล้ว อันนี้ไม่ได้แล้วครับแหเปิด นี่ดูเจ้านี้ครับ เมื่อกี้ได้ปลาดุกทะเลไปตัวเลย
ยังฟิตเลย
รอบนี้ฟราว เวียง รวบ แตกดีครับแตกดี มีลุ้นมีลุ้น เวียงแล้วครับน้าแกเวียงแล้ว สวบ ลงมาแล้ว ดูน้านี่เวียง โอ้ รวบ
เอาอ่ะ ปลาอื่นไม่มีเลยนะครับเนาะ
นี่ปลากระบอกฝั่งโน้นแหทีได้นี่แหมันห่างไม่ได้ครับ
อ๋อ
ฝั่งโน้นได้เป็นฝูงทีนึงโอ้โหฝูงเลยปลากระบอกตัวใหญ่เลย
โอ้
โอ้2 นิ้วอ่ะ เจอเป็นฝูงบางทีเขาฝูงมันอ่ะ เขาแหเรา ติดเต็ม
ดูฝั่งนู้นเหวี่ยงครับเหวี่ยงแล้วครับ สวบ ลงไปแล้วครับ มีไหมมีลุ้นไหมครับ ลุ้นฝั่งนี้ลุ้นฝั่งนี้ครับนี่ กำลังดึงขึ้นอยู่ครับ เหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เออถูกกว่า
ปลาดุกทะเล <laughs> อ้าว
ไม่วิ่งเลย
เร็วเร็ว โอ้ตัวยาวเลย
ตัวเล็กยังไม่ชนเลยโอ้
<laughs> เออมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว ตัวยาวเลยครับปลาดุกทะเล เอาเงี้ยงออกก่อน เงี้ยงมันนี่โดนแล้วเป็นไข้เลยนะครับ
ถ้าคนแพ้
<laughs> ไข้ขึ้นเลยเงี้ยงมัน
ถือว่าหยุดงาน3 วันนะถ้าคนแพ้
<laughs>
แต่ผมไม่แพ้หรอกผมโดนประจำผมโดนบ่อย
โดนมาจับ โดนจนชินแล้ว <laughs> เอาเงี้ยงออกก่อนเอาเงี้ยงออกก่อน
โดนจนชิน
อันตราย
ไม่ใช่เงี้ยงตัดแล้วลองโดนดูดิ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ก็ไม่ได้ครับทางนู้นไม่ได้ สวบลงไปแล้วฝั่งนู้นลงไปแล้ว <coughs> ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว ก็ยอดแคครับ ดอกแคดอกแค ดูน้าเหวี่ยง ลงแล้ว สวบ ได้ได้ได้ <laughs> ปลาอะไรปลาขาว ปลาขาว โอ้ไม่ใช่
ยี่สก
ปลายี่สกใช่ไหม
ปลานี่ปลาสูบ
ปลาอะไรนะอ๋อกระสูบ
ปลากระสูบ
นี่กระสูบครับ <laughs> รอบนี้ติดกระสูบมาตัวหนึ่ง ตัวสวยอยู่ตัวสวยสวยสวย
เออเนี่ย
กระสูบครับกระสูบตัวงามๆ
จะรอดก็ไม่รอด
สูบกระสูบ
ติดขึ้นมาก็เอาเดี๋ยว
ครับ ตัวสวยอยู่ ยัง รวบ ลงไปแล้ว ตูระบายน้ำครับ ลงไปแล้วลงไปแล้ว รอบนี้ไม่ได้ครับ เปล่าครับเปล่า แล้วฝั่งนู้นยังลากอยู่ กำลังลากอยู่ สวบ สวบ <laughs> ลมแรง <laughs> ลมแรงลมแรง เวียงเวียงแล้วครับ สวบ ฝั่งนู้นเวียงแล้ว เวียง สวบ ว้าวแตกครับแตก โอ้ไม่ใช่ใบไม้เป็นเศษกระดาษ <laughs> ตกใจนึกว่าปลา เศษกระดาษเศษกระดาษ
ร้อยไม่ได้นะ
นึกว่าปลา <laughs> แบงค์ร้อยหรือเปล่า <laughs> เวียงแล้วเวียง
ร้อยไม่ได้
สวบ สวบ อ้าวไปดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีลุ้นไหม โอ้ ฟาวฟาวฟาว ฟาวฟาวฟาว เวียง สวบ นี่ สวบ โอ้ลงแล้วครับลงแล้ว นี่
ยังโดนแล้วไม่ได้มันหลุด
ทอดแห โอเคยังได้ปลานิล หลายตัวได้ปลาดุกทะเลตัวหนึ่ง ปลาดุกทะเลกับปลานิล เนี่ยประตูระบายน้ำครับ ระบายน้ำทะเล แล้วมีลุ้นแล้วครับ <laughs> มีลุ้นมีลุ้นแล้ว มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ขึ้นมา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 
เอา
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยังไงยังไงยังไงดินนะดินดิน ปลาอะไรปลาอะไร อ้าวปลาดุกทะเล <laughs> ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว <laughs> เอ้ยตัวยาวเลย ตัวยาวเลยตัวยาวเลย นี่ได้มาอีกตัวแล้วเนี่ย โอ้ยตัวยาวตัวยาวใหญ่เลย
มันหมานแหมันหมาน
ตัวยาวใหญ่เลยแหนี้หมานแหนี้หมาน <laughs> แหนี้ได้บ่อยเลยนี่ ตัวยาวเลยครับ ปลาดุกทะเลปลาดุกทะเล เอาเงี้ยงออกก่อน แหม ได้หลายตัวแล้ว นี่ผลงาน <laughs> ผลงานปลาดุกทะเลเพียบเลย นนได้มาอีกตัว
แล้วก็เอาแต่ปลาใหญ่นี่แหละปลาเล็กไม่ได้
ปลาดุกทะเล ตัวใหญ่ๆเลย ยอดเลย
เดี๋ยวลงคลิปไปเดี๋ยวพรุ่งนี้คนมาเต็มอีก
ครับ
เต็มเลย ตึงเลยนะทีเนี้ย ฮะ
นี่
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้คนมาเต็มแล้วใครดูลงคลิปไปเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวถามว่าทอดที่ไหนนี่ ตูระบายน้ำนี่เลยครับ